ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม นี่เป็นต้นน้อยหน่านะครับ น้อยหน่าพื้นบ้านธรรมดา ที่น้าแดนปลูกไว้ นะครับ วันนี้ น้าแดนจะมาต่อ ยอดน้อยหน่าก็จะมี อุปกรณ์นะครับมีถุง มีกาว นี่นะครับมีถุงมีกาว แล้วก็มีดนะครับ เดี๋ยวนะวันนี้น้าแดนจะต่อ ยอดน้อยหน่าจาก น้อยหน่า พันธุ์ธรรมดา ก็จะมาต่อ พันธุ์เพชรปากช่องนะครับ พันธุ์เพชรปากช่อง วันนี้น้าแดนลืมเอาตะไคร้มา ก็ต้องใช้มีด นี่ครับทำแบบง่ายๆนะครับ ครับนี่เป็นกิ่งพันธุ์ กิ่งพันธุ์นี่จะ เป็นกิ่งพันธุ์เพชรปากช่องนะครับ นี่นะครับ ผ่าครับผ่า ให้ได้ประมาณ นี้นะครับ อันนี้เป็น เครื่องดื่มชูกำลัง กันผิวน้อยหน่าแห้ง เสียบลงไปแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็พัน นี่เป็นถุงนะครับ นี่เป็นการทดลองนะครับ แต่ว่าจะได้ผลดีแค่ไหน นะครับ ทดลองดูเดี๋ยว อีกประมาณ1อาทิตย์ก็จะมาดูใหม่นะครับ แล้วก็นี่ อันนี้เป็นขาตั้งกล้องครับ นี่ตั้งกล้องเสียบ ไม้ลงไป แล้วก็สวมลงไปแบบนี้นะครับ ขาตั้งกล้องครับง่ายๆนะครับ แล้วก็ผ่าหัวนิดหน่อยนี่ครับ โทรศัพท์จิ้มเข้าไปนี่ครับ ก็เป็นขาตั้งกล้องได้นะครับ ไม่ต้องซื้อ นะครับ